สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ความคิดเราคนในโลก เป็นอย่างนี้กันจริงๆเลยนะพี่น้อง คือในตัวเราน่ะ มีความคิดของฟาริสีที่ไม่เชื่อในพระ ซ่อนอยู่ และคอยที่จะหาข้อถกเถียงคำที่พระสอนอยู่ตลอด การใช้ชีวิตของเรา เราทุกคนมีความคิดซ่อนอยู่ภายในใจเป็นความคิดที่เหมือนกับที่ พวกฟาริสีเขาเดินผละ ออกไปจากพระเยซูเจ้า โดยในใจก็คิดว่า จะทำอย่างไรถึงจะจับผิดคำที่พระจะสอนมาได้ หรือทำอย่างไรถึงจะวางกับดักในสิ่งที่พระองค์จะสอน ให้พระองค์ตกหลุมพรางตอบคำถามมา แล้วแก้ปัญหาในชีวิตจริงไม่ได้ แล้วก็จะให้พระองค์ต้อง พ่ายแพ้ต่อความคิดพวกเขาที่จะต้องอยู่ในโลก ด้วยวิธีแบบคนไม่มีพระ ไม่รักตัวเองแล้วก็ไม่รักคนอื่นอย่างเดียวเท่านั้น มันถึงจะอยู่รอดได้จริง เราต้องการให้พระเยซูเจ้าจะต้องพ่ายแพ้ต่อความคิด ของพวกเรามนุษย์ทุกคน ที่ไม่ซื่อกับพระจริงๆเลย เราทุกคนที่มาวัด เรามาทำหน้าที่ต่างๆนานาเพื่อพระ เราทุกคนทุกตำแหน่งหน้าที่เลยทีเดียว พ่อเป็นพระสงฆ์ พี่น้องเป็นฆราวาส ดูเหมือนว่าเราจะบอกด้วยกิจการภายนอกว่า เราเนี่ยนับถือพระและคำสอนของพระ แต่ เราเป็นคนที่ไม่ซื่อตรงกับพระเยซูเจ้าพี่น้อง ชีวิตจริง ของพ่อ และของพี่น้อง เราเป็นคนไม่ซื่อตรงกับพระเยซูเจ้า เราไม่เชื่อในพระจริง และเราแอบที่จะหาข้อถกเถียง วางกับดักหลุมพราง จับผิดคำพูดสอนของพระ ว่า มันเป็นจริงในชีวิตมนุษย์เราไม่ได้ เราแอบไม่เชื่อการยอมตายในสภาพต่างๆอย่างแท้จริง เราแอบหาทางเอาตัวรอดด้วยวิธีของคนที่ไม่กล้าสู้ของเรา พี่น้อง มีลูกน้องคนหนึ่ง เขาต้องมาทำงานอยู่กับเจ้านายเห็นแก่ตัว เจ้านายคนนี้ จะใช้งบประมาณในที่ทำงาน เบิกจ่ายสารพัดทุกอย่าง เพื่อความสะดวกสบายของตัวเอง เมื่อมีลูกน้องคนนี้ถูกส่งให้มาร่วมแบ่งจ่ายงบประมาณ ก้อนน้อยในแผนกอย่างนี้พี่น้อง เขาก็จะรู้สึกอึดอัดที่มีคนมาเบียดเบียนตัวเขา มาช่วยใช้งบ เขาจึงพูดเปรยเปรยว่า ถ้างบประมาณไม่พอใช้ เขาจะส่งตัวลูกน้องคนนี้กลับไปต้นสังกัด แล้วเขาก็ ไม่ยอมง่ายๆที่จะให้เงินเบิกจ่ายแก่ลูกน้องคนนี้ ทำให้ลูกน้องคนนี้ต้องอยู่อย่างอึดอัด พี่น้องที่รัก ลูกน้องคนนี้พรรษาบวชน้อย ยังไม่แก่บาลีพี่น้อง จึงไม่กล้าที่จะยอมตาย ด้วยการกล้าพูดกล้าบอกว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินงบประมาณอย่างไร จึงไปหาพี่อีกแผนกหนึ่งให้ช่วยเจียดงบในแผนกอื่นมาช่วย พี่น้อง ความไม่กล้าตายของลูกน้องคนนี้ที่จะอยู่ตรงนั้น กับเจ้านายที่ใจแคบ ยอมที่จะถูกเอาเปรียบ กล้าพูดตรงๆ แม้จะต้องมีปัญหา และอาจ จะไม่ได้เงินอยู่ดี แต่เขากลับคิดผิดๆที่จะรักษาความสัมพันธ์กับเจ้านายใจแคบนี้ไว้ แล้วไปเบียดเบียนงบประมาณจากแผนกอื่น อย่างผิดระบบ และการไปขอความช่วยเหลือจากพี่อีกแผนกหนึ่ง พี่คนนี้ก็เป็นคนที่คิดผิดด้วยเหมือนกัน คิดว่านี่คือการให้ความช่วยเหลือน้องที่กำลังลำบาก ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เท่ากับเป็นการสนับสนุนให้เขากลัวความตายในการยอมอยู่กับคนใจแคบตรงนั้น เท่านั้นยังไม่พอ พี่คนนี้ยังช่วยคิดให้น้องที่มาขอความช่วยเหลือนี้ ไปดิ้นรนแสวงหาเงินเอามาใช้ยังชีพ จากการไปทำมาหากินนอกระบบ เป็นการเอาเงินไปลงทุนเพื่อต่อเงินก้อนใหญ่เข้ามาจุนเจือ เงินที่ไม่ได้รับตามความถูกต้อง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะต้องอยู่กับเจ้านายใจแคบคนนั้น ดูเหมือนเป็นการช่วยเหลือแนะนำเพื่อความอยู่รอด ในการใช้ชีวิตจริงของน้องคนนี้ แต่แท้ที่จริงแล้ว เป็นการแนะนำให้หนีความตายตามหน้าที่ที่จะต้องกล้าเข้าไปยอมรับ แล้วใช้ชีวิต เลี่ยงความตายอย่างนี้ ทำจน คิดว่า เป็น ความดี ที่ถูกต้อง หารู้ไหม ว่า ไม่ตรง กับคำสอนของพระ และใช้วิธีนี้ ในการดำเนินชีวิต ไปตลอด ทำให้น้องคนนี้ ไม่กล้าที่จะยืนยันความจริงความถูกต้อง ในการอยู่กับคนที่อ่อนแอบกพร่องใจแคบ ซึ่งคนเราจะต้องเจอ ไปตลอดทั้งชีวิต พ้นจากคนหนึ่งเราก็จะต้องเจออีกคนหนึ่งเสมอ พ้นจากเรื่องหนึ่ง เราก็จะต้องเจออีกเรื่องหนึ่งเสมอ พี่น้องที่รัก ทำอย่างไร คนเราจึงจะกล้ายืนยันความจริง ความถูกต้อง กับคนที่เขาใจแคบเห็นแก่ตัวอย่างนี้ และจะต้องยอมตายที่จะถูกปฏิเสธ ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ จะต้องถูกต่อต้านรังเกียจ จะทำงานอยู่ตรงนั้น อย่างยากลำบาก แต่เรา จะไม่คอยเลี่ยงปัญหาตรงนั้น ด้วยการไปทำอะไรผิดๆที่มันไม่ตรงประเด็น ไปทำอะไรเพื่อให้ตัวอยู่รอด ด้วยการไปทำมาหากินจากที่อื่น ซึ่งมันทำให้เราไม่กล้าสู้ปัญหา ไม่กล้าสู้คน ไม่กล้าที่จะสู้โดยที่เราไม่ได้เกลียดเขา เราแค่พูดตามความถูกต้องตรงนั้น ถึงจะตายก็ตาย ถึงไม่มีเงินใช้ ก็ไม่มีเงินใช้ เขาจะไม่ชอบเรา ทั้งๆที่เราก็แค่พูดกับเขาดีๆ เราไม่ได้ไปใส่อารมณ์ต่อต้านเสียที่ไหน แต่เพราะใจไม่ซื่อของเขา เขาจึงจงใจจะเกลียดเรา แต่เราก็ยังยินดีจะอยู่ตรงนั้นกับเจ้านายใจแคบอย่างนั้น ด้วยใจรักของเรา อย่างที่พระสอน ซึ่งมันยาก แต่จะไม่รัก แบบกลบเกลื่อนเพราะกลัวตาย แล้วไปหาความช่วยเหลือผิดๆจากที่อื่น เป็นการไม่กล้าสู้หน้าปัญหาตรงนั้นอย่างลูกผู้ชายแท้ๆ หรืออย่างลูกผู้หญิงที่ใจอาจหาญเขาทำกัน ซึ่ง คนที่ไม่กล้าสู้ชีวิตตรงที่ควรจะสู้ตรงนั้น มักจะไปกล้าสู้ตรงที่อื่นที่ไม่ใช่เรื่องเลยสักนิด จะปากดีปากเก่ง เพื่อกลบเกลื่อนความไม่กล้าสู้ ในที่ที่ควรจะสู้ของตัวพี่น้อง พี่น้องที่รัก พ่อเล่าเรื่องนี้มา จนพี่น้องอินกับเรื่องราว และแอบคิดในใจว่า น้องคนนี้เขาก็ทำถูกแล้วนี่นาพ่อ พี่อีกแผนกหนึ่งที่ช่วยเขานั่นก็ทำถูก และที่พี่คนนี้เขาสอนน้องให้ไปทำมาหากินจากที่อื่นเพื่อเอาเงินมาโปะเงินที่ไอ้เจ้านายใจแคบมันไม่ยอมจ่ายให้ นั่นมันก็ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่ ใครๆเขาก็ทำอย่างนี้ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นนั่นแหละ ผมก็ทำหนูก็ทำ นั่นแหละพี่น้องที่รัก รู้ตัวเอาไว้ด้วย ว่า ไอ้เจ้าตัวฟาริสีคัมภีราจารย์ในตัวพี่น้อง มันกำลังเถียงพระชอดชอดอยู่ในใจ มันกำลังขุดหลุมพราง วางกับดักคำสอนให้เป็นคนดีของพระเยซูเจ้าอยู่ เหมือนมันจะบอกกับพระว่า เป็นคนดีโง่ๆทื่อๆอย่างพระ มันถึงได้ต้องตายบนกางเขนอย่างนั้นไง มีโอกาสจะอยู่รอดได้ดีตั้งเยอะแยะ ไม่รู้จักจะคว้าเอาไว้ โง่อย่างนี้ ผมหนูไม่เอาด้วยหรอก พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่22ข้อ15ถึง21 พ่อขอพระอวยพรทั้งที่ทำตัวให้พระไม่น่าจะอวยพรเราเลยนะพี่น้องนะ